The world on this day.
เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่คุ้นเคยกับเปอร์โตริโก แต่รู้หรือไม่ว่าเปอร์โตริโกเป็นดินแดนที่ผลิตนักร้องชื่อดังระดับโลกออกมามากมาย มิวสิกวิดีโอเพลง Despacito เพลงละตินสุดฮิตของลุยส์ฟอนซีนักร้องชาวเปอร์โตริโก featuring กับ Daddy Yankee มียอดผู้ชมใน YouTube มากกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน จัดเป็นเพลงที่มียอดผู้ชมมากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของโลก นอกจากนี้ถ้าพูดถึงเพลงละติน สิบ อันดับแรกที่มียอดผู้ชมมากที่สุดบน YouTube ครึ่งหนึ่งจะเป็นเพลงที่ร้องโดยนักร้องชาวเปอร์โตริโก ดินแดนที่ผลิตนักร้องระดับโลกออกมามากมายขนาดนี้แท้จริงแล้วเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในทะเลแคริบเบียน มีขนาดพื้นที่ประมาณ เก้าพัน ตารางกิโลเมตร และมีประชากรเพียง สาม ล้านคน โดยเปอร์โตริโกเป็นภาษาสเปน แปลว่าเกาะแห่งความร่ำรวย ซึ่งในอดีตก็คงจะร่ำรวยไม่ใช่น้อย เพราะเจ้าอาณานิคมทั้งหลายในยุคล่าอาณานิคมทางฝรั่งเศส ฮอลันดา อังกฤษ ต่างแยกกันครอบครอง แต่ชาติที่ได้ครองเปอร์โตริโกยาวนานที่สุดถึง สี่ร้อย กว่าปีก็คือสเปน จนทำให้คนที่นี่กลายเป็นคนเชื้อสายฮิสแปนิกไปเกือบทั้งหมด วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด สหรัฐอเมริกาซึ่งในขณะนั้นทำสงครามกับสเปนอยู่ ได้ยกพลขึ้นบกที่ปัวโตริโก ภายหลังสเปนแพ้สงคราม จึงทำให้ต้องเสียเกาะปัวโตริโกให้แก่สหรัฐอเมริกา เปอร์โตริโกจึงมีสถานะเป็นดินแดนในปกครองของสหรัฐตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม แม้จะมีฐานะเป็นดินแดนของสหรัฐ แต่เปอร์โตริโกก็ไม่มีฐานะเป็นมลรัฐ เนื่องจากสหรัฐได้ให้สิทธิเปอร์โตริโกร่างรัฐธรรมนูญปกครองตนเอง โดยมีรัฐบาลเปอร์โตริโกทำหน้าที่ดูแลกิจการภายในดินแดน ส่วนด้านการต่างประเทศ การค้า การทหารจะดูแลโดยรัฐบาลกลางสหรัฐ ซึ่งรัฐธรรมนูญของเปอร์โตริโกก็ได้ประกาศบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง และได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเอง
The world on this day. This is the independence concept of Typos newspaper.